เออนี่หางมิม หางมิมกับหางผึ้งนะครับ ในส่วนนะครับนี่หางหางหางมิมครับ เดี๋ยว นี่ นี่หางต่อครับนะครับ เรื่องนี้หางหางมิมครับนะครับ หางมิมหางผึ้งหางต่อน้อย บกม่วง หรือบอกกล้าเอา หางต่อน้อยครับ อันนี้หางมิมครับนะ กับอยู่หางมิมกับหางผึ้งอยู่เหมือนกันครับ มือสั่น
สาวเลย channel สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวเลยจะพามาเบิงรังผึ้งรวงผึ้งเนาะจ้า
รังผึ้งจ้า รังผึ้งนะจ้า เอามาสดๆใหม่ๆเลยจ้ะ อยู่สวนนะจ้า อยู่ต้นมะม่วงจ้ะ นี่จ้ะ พอไปตัดมาให้ใหม่ๆเลยจ้ะ นี่มันหนักหลายถือมาหักเลยจ้ะ หังใหญ่เลยจ้ะใหญ่กว่ามืออีกจ้ะ นี่น้ำ น้ำผึ้งเลยจ้ะ อืม อืมหวานเจี๊ยบเลยจ้ะ อืม
รังผึ้งรังนี้หนักประมาณ สองกิโลเกือบสามกิโลเลยนะจ้า จ้า ตรงนี้จะเป็นตัวอ่อนเนาะจ้า รวง รวงตัวอ่อนเนาะจ้า รสชาติก็จะหวานมันจ้า ตัวอ่อนเนาะจ้า นี่จ้า ตัวอ่อนน้อยๆเนาะจ้า และส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนของรวงของน้ำผึ้งเด้อจ้า น้ำผึ้งเดือนห้าจ้า สาวเลยจะจิ้มให้เบิ่งเด้อจ้า น้ำผึ้งเดือนห้า ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เด้อจ้า มีรสชาติหวานหอมเด้อจ้า เป็นธรรมชาติจ้า น้ำผึ้งเดือนห้าเนาะจ้า มีสรรพคุณมีประโยชน์มากมายหลายอย่างเลยจ้า เป็นน้ำผึ้งแท้เนาะจ้า จากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีประโยชน์ทางยาเยอะแยะจ้า หากินยากแล้วเด้อจ้า รังผึ้ง รวงผึ้งนะจ้า จ้า สาวเลยก็ขอบพระคุณพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะจ้า ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวเลย channel จ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า